กุ้งกับหมึกสองอย่าง อ่า
พูดเรื่องนี้ไปเรื่อง
ยำไวๆทะเลค่ะ
ต่อต่อเลยต่อเลย
อันนี้ไม่มีแค่หมูหรอ
วันนี้ไม่มีแค่หมูร้านเขาหยุด
อืม ท้องแล้วเขาเยอะ
ร้านหมูเขาหยุด
เอาเผ็ดๆจ้ะ
เนี่ยเราแบบ เผ็ดได้นะจ๊ะพี่
เผ็ดๆเลย
เผ็ดเลย
ใช่ เอาไม่เป็นไร
ได้พี่
อ่ะอ่ะ นี่น้ำเชื่อม ผงนัว มะนาว
คือมีดยาวไปจันอะไรได้ ไปถึงมีดอะไรยาว
แซ่บ อืมน่ากินจ้า ขอบคุณจ้ะ หกสิบบาทนะคะ อืมน่ากินมาก